มือถือสัมผัสไม่ไป แบบนี้มีเสียงพูด แก้ไขยังไง ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่แอปนะครับ กดไปที่แอปนะครับ แล้วดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับปึ๊บปึ๊บ ก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ ถ้าเราต้องเลื่อนนะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ2นิ้วนะครับ เพื่อเลื่อนนะครับ ถึงจะเลื่อนได้นะครับ เราก็เลื่อนไปหานะครับ การตั้งค่าเลยนะครับ กดเข้าไปดับเบิลคลิก2ครั้ง แล้วเราก็ใช้นิ้ว2นิ้วนะครับ เลื่อนไปหาการช่วยเหลือและการเข้าถึงนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปที่การมองเห็นนะครับ กดเข้าไปที่การมองเห็นนะครับนี่ครับ เมนูแรกนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ เราก็กดตกลง แค่นี้ครับ